อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เลยกับ mammoth eat and play วันนี้เราจะมารีวิวปืนทั้ง ประมาณห้ากระบอกนะครับเราจะมา test ความแม่นยำเป้ากันนะครับถ้า เราจะใส่แค่ตัวละกระบอกละห้านัดพอนะเพราะว่าเราจะ test ความแม่นของมันนะ นั่นแหละครับเป้าถ้าตัวไหนยิง ยิงแล้วกระสุนห้านัดล้มหมดนัดก็จะมาแข่งกับไอ้กระบอกนี้นะครับโอเคนะครับ อ่ะกระบอกแรกเอาตัวนี้เลยนะครับเป็น Nerf Nerf แบบคล้ายๆซองนัดเดียวนะครับมันก็เก็บพกพาได้ง่ายมากนะครับ เนี่ยครับมันก็เก็บได้ ใส่นะครับ ชึบเนี่ยนี่ก็พกเข็มขัดได้นะพกจริงนะครับเคยทำแล้ว นี่อย่างนี้ครับ ชักยิง ฮะ เออลืมบอกนะครับเดี๋ยวเราบรรยายหมดทุกกระบอกแล้วเราค่อยมา ยิง test กันนะครับอ่าแล้วก็ถอดมาใส่เลยนะครับ ชักออกมานะครับ กระบอกนี้นี่ก็เป็นพับเก็บง่ายนะครับ กระสุนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กระสุน นี่ครับมันก็ใส่ได้นัดหนึ่ง แล้วนี่ก็เป็นที่ใส่กระสุนนะครับเป็น แบบนี้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรพูดมากนะครับต่อไปกระบอกต่อไป Nerf Fortnite นะครับตัวนี้กระบอกค่อนข้างสวยเลยนะครับวิธี เวลาอัพโหลดเราไม่ยิงให้ดูก่อนนะครับเราแค่กดกดตรงนี้นะครับ จะได้ยินเสียงใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดยิงเลยวิธีปลด magazine นะครับ กด นี่กระสุนแช่ของไหนก็ได้ปลดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำเป็นแตกๆนะครับอันนี้กระบอกสวยค่อนข้างสวยนะครับแต่ก็ผิดหวังนะมันยิงโลมาไม่ได้ นี่ก็หักเก็บได้ ชิปเอาไว้เล็ง อันนี้ก็เปิดเวลากระสุนติดนะครับก็ดูว่ากระสุนติดไหมเวลาอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเวลาเรายิงแล้วบางทีกระสุนมันติดเราก็เช็คดูแล้วเราก็ถอดมาใส่ใหม่ อ่า ชึบอันนี้ก็เป็นใส่ถ่านนะครับเป็นไฟฟ้า มันก็ยิงก็อยู่ที่ถ่านนะครับถ่านอ่อนก็ไม่แรงนะครับบอกไว้ก่อน ถ่านอ่อนก็ไม่แรงอันนี้ก็เอาไว้ใส่กล้องนะครับ ใส่กล้องอันนี้ใส่กล้อง อันนี้เด็กกี่ขวบเด็กประมาณห้าขวบก็เล่นได้แล้วครับไม่อันตรายมาก ก็อย่ามาเล่นกันนะครับต้อง คอยดูแลด้วยนะครับความดูแลของผู้ใหญ่ กระบอกนี้ Nerf Mega นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอธิบายอะไรมากนะครับอันนี้ก็กด ถ้าตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนี่ก็ชักยิงทีละนัดนะ อ่าเห็นไหมนี่ก็เป็นที่ติดกระสุนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะกระสุนเมกาครับ กระสุนมันก็จะใหญ่ กระสุนค่อนข้างใหญ่นะครับ แป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราเล็งนะครับ มันถ้าเราปิดเราไม่สามารถดึงได้นะครับ ดึงได้แล้วเราปล่อยมันไม่อยู่ฟิกนะครับ มันจะปล่อย มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ มันต้องกลางนะครับ มันถึงจะ อยู่นิ่งได้ ตัวนี้ก็เขียนว่าเป็นเมกาก็เท่ๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีรูโป่งไกลเหมือนรุ่นอื่นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับ นี่มันอันจะมีรูเห็นกันไหมครับ นี่ก็จะมี ตัวนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็มี มีรูอยู่แต่กระบอกนี้ไม่มีนะครับ กระบอกนี้ยิงก็ยิงไกลอยู่นะก็พอสมควรครับ ต่อไป Xshot นะครับ อันนี้บรรจุได้ สี่สิบนัดเลยนะครับ อันนี้เวลาเรายิงก็ปรับนะครับ เวลากระสุนตรงนี้หมดนะครับแล้วก็ปรับไปข้างล่างชักยิงอย่างนี้ครับ นะครับ เอ เวลาเราอยากให้ออกด้านไหนเราก็ขึ้นไปด้านนั้นนะครับ ด้านบนก็ออกด้านบน ด้านล่างก็ออกด้านล่าง กระบอกนี้เวลาใส่กระสุนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆสังเกตปุ่มไหมครับ ดันขึ้นมาครับ อันนี้กระสุนอาจจะหายบ้างนะครับมันผมยิงทีเดียวมันยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ปิดแล้ว วิธีเช็คนะครับมันจะมี เนี่ยชัก นี่ก็จะเป็นด้านลิงนะครับ นี่ อันนี้ก็เขียนว่า Xshot นี่ก็จะเป็นรูโป่งยิงครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดมากครับ ต่อไปนี้ก็จะพูดเยอะหน่อยนะครับ อันนี้มีหลายแบบนะครับอารมณ์บอกครับ Xshot นี่มันเป็นยี่ห้อที่ ของกระบอกมันน้อยครับ ของไม่ค่อยมีนะหาซื้อยากทอยอาร์ตมันจะส่วนใหญ่จะมีที่ทอยอาร์ตนะครับ มันจะหายากมาก แล้วแบบแบบน้อยเนี่ยมันไม่ได้มีหลากหลายแบบ Nerf นะครับ อันนี้ Nerf หมดเลยนะครับ Fortnite อะไรเนี่ย Nerf หมดทุกกระบอกเลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหลากหลายครับ แบบ auto อะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่มีเลยครับ มีแต่ชักยิง ต่อไป Nerf ดีวออันนี้เป็นลูกซองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีหลายกระบอกนะครับยี่ห้ออันนี้เป็นรุ่นดีวอนะ นี่กระสุนก็จะเป็นโฟมๆนิ่มๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกซองมีหลายแบบ auto ก็มีนะครับ auto มันก็จะใหญ่ยิงรัวๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นชักยิงนะครับ ชักก็ วิธีใส่กระสุนนะครับ เราก็ใส่ยัดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ข้อควรระวังนะครับ เด็กอายุสิบสี่ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นได้มันแรงมากครับ ยิงได้จากนนสุดประตูเลยครับ แล้วก็ยิง แหมเสียงก็ดังพอแล้วนะครับ นี่ก็เป็นลำกล้องเล็งนะครับ มันมีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นรุ่น X เอ็กซ์ แปดร้อยนะครับ เอ็กซ์ แปดร้อย นี่ก็จะเพิ่งรีวิวไปไม่นานนะแต่ถ้ารีวิวมันจะเนี่ยละเอียดกว่านิดนึง แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับมีแบบกระบอกเล็กๆประมาณนี้แบบพกง่ายก็มีนะครับมันมี X เก้าสิบ ก็มีนะครับ X อ๋อเดี๋ยวเรามายิงกันนะครับ โอเคนะครับเราจะมาเช็คว่ากระสุนมีห้านัดครบไหมครับ เพราะมันมีเป้าแค่ห้านัดนะครับเอ้ย ห้าห้า มีเจ็ดนัดนะครับใส่เจ็ดนัดถ้าไม่พอเดี๋ยวเราจะใส่กระสุนส่วนสองครับ สาม แล้วอันนี้มีแค่สี่นัดนะครับเราจะเอากระสุนใส่เพิ่มนะครับ ใส่กระสุนไหนแบบนี้ Xshot ยังคือใส่กันได้เลยนะครับ อันนี้ของมันนะครับ Fortnite ห้าหก เจ็ดโอเค แล้วก็ลูก ไม่เป็นไรครับเราเอากระสุนนี้ออกก่อนเรา Fortnite แทนใช้ Fortnite หมดเลยนะครับ สามสี่ ห้า หก เจ็ด โอเคอันนี้ใส่ได้สิบนัดนะครับแต่ มันใส่ไม่ถึงหรอกครับใส่แค่ประมาณนี้มันยังจะไม่ไหวเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราไปยิงกันนะโอเควิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้ครับ ต้องใส่เล็งให้เท่ากันนะครับไม่งั้นมันจะกระสุนมันจะติด อ่า ถ้าไหนชนะก็มาแข่งกับดีวอลนะครับ ที่ใส่นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่ากระสุนติดไหม ชึบไม่ติดโอเคขยับได้ ชึบประมาณนี้ โอเคครับแล้วเราก็มากดให้ยิงเลยนะครับ เอาเลยครับเราจะเริ่มยิงแล้วครับ ขออภัยนะเมื่อกี้พูดผิด อ้าวไม่พอ อ้า หมดแล้วนะครับอันนี้ แม่นรอได้แค่เป้าเดียวนะครับ ต่อไปกระบอกนี้นะครับ กระสุนใส่ตรงนี้นะครับ เห็นนะครับเราจะมายิงนะครับ อ้า กระสุนนะครับ อ่า สองนัดโดนไปนัดหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป้าบัมเบอร์บี อ้าวเกือบโดนนะครับ สามนัดแล้วนะครับ นัดที่สี่ครับ อ่านัดที่สี่เกือบโดนนะครับ นัดที่ห้าครับ อ้าวไม่โดนครับ นัดที่หกนะครับ นัดที่หกก็ไม่โดนนะครับนัดสุดท้ายจะโดนไหม มาดูกัน โอ เคครับ อ่าไม่โดนนะครับอันนี้โดนไปเป้ามันเหมือนตัวนี้นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ตั้งขอตั้งจะตัดบ่อยนะครับเพราะว่ากระสุนมีไม่พอนะครับมีแค่สามนัดเองครับโอเคนะครับใส่กระสุนใส่ด้านหน้าเลยนะครับ วิธีอย่างนี้เลยนะครับขอไปตั้งเป้าก่อนนะครับ โอเคนะครับเราไปยิงกันเลย อ้าไม่โดนนะครับ อ้าว บุญเลยนะครับ เกือบโดนนะครับขอไปเก็บกระสุนก่อนนะครับ โอเคนะครับเราจะมายิงต่อนะครับนัดที่ สี่นะครับ โอ้โหเกือบโดนนะครับโดนนะครับแต่มันไม่ล้มอะครับ อ้าวโหนะครับมันเด้งได้ขนาดนี้เลย ไม่โดนนะครับไปเก็บกระสุนก่อนนะครับ นัดที่ นะครับนัดสุดท้ายครับ โดนครับอันนี้โดนสองนัดแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ ต่อไป Xshot นะครับแล้วก็มาเทียบกันไหนกระบอกไหนโดนแม่นสุดนะครับก็จะมาแข่งกันกับ รีโวครับ มาชักเลยนะครับ ไปเลยนะ ดูตั้งครับหมด กระสุนไม่ออกกระสุนมันติดแล้วครับ สรุปผลนะครับถึงว่าจะชนะเนี่ยสรุปผลเรื่องการยิงนะครับ นัดที่สองนัดที่หนึ่งผ่านไปนะครับ นัดที่สองก็ไม่โดนครับ นัดที่สามก็ไม่โดนครับ นัดที่สี่ก็ไม่โดนครับ อ๋อ นัดที่ห้านะครับ นัดที่ห้าก็ไม่โดนนะครับ นัดที่หกก็ไม่โดนครับ นัดที่เจ็ด อ๋อ นี่นะครับเวลาใช้ไม่ได้ก็ฝากไว้นะครับ กระสุน นัดที่เจ็ดนะครับ โดนนะครับ โดนนัดหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะมาสรุปผลกระบอกไหนดีสุดกันนะครับ สรุปผลนี้ก่อนแล้วค่อยมาสรุปกับรีวอลกับกระบอกที่ชนะนะครับ ไอ้นี่โดนมาแค่นัดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจับยากนะครับอย่างนี้ไม่ค่อยแม่นนะครับ นี่นะครับอย่างนี้เวลายิงไม่ค่อยแม่นนะครับ มันยิงยากนะครับ หนักไปหน่อย ยาวด้วย อันนี้กระบอกนี้ถือว่า ไม่ผ่านครับถ้ามันยิงเท่ากันหมดเลยเอาตามความรู้สึกชอบอันไหนมากกว่านะครับ กระบอกนี้ก็ ค่อนข้างยิงแม่นนะครับอันนี้เอาสองนะครับเอาไปเลย ได้แข่งกับตัวนี้นะครับ สีแดงสีแดง ส่วนกระบอกนี้ก็ ก็ถือว่า ให้ สัก เนี่ย อันนี้ที่ สามใช่ไหมครับอันนี้ อันนี้ที่สามนะครับอันนี้ให้เป็นที่สี่ครับไอ้ให้ที่ห้าเลยครับมันยิงไม่ค่อยแม่นนะครับแถมยิงยิงเบาอีกนะครับใส่ได้แค่นัดเดียวนะครับขี้เกียจใส่หลายนัดนะครับ ส่วน Fortnite นี่ก็ กระบอกสวยดีนะยิงก็ยิงง่ายอยู่นะ อย่างนี้ครับ แต่ก็มีที่เลงก็พอเลงง่ายอยู่นะครับแต่ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ อันนี้ให้ที่สี่ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเอา ตั้งเป้าก่อนแล้วจะมาแข่งกับ รีวอลนะครับ ถ้าอย่าลืมนะครับถ้าเสมอเราจะเอาความตามความรู้สึกนะครับ ต่อไปเจ้าเมกานะครับ จะลากไปกี่เป้ามาดูกันนะครับนัดที่หนึ่ง ไม่โดนครับ นัดที่สอง โดนครับ อ๋ออันนี้มันไขลานได้นะครับยิงแล้วมันก็ปิดไขนะครับ นัดที่สามครับ นัดที่สามก็โดนครับโอ้ย เหลืออีกสาม ไม่โดนนะครับ นัดที่ สี่ไม่โดนนะครับ นัดที่ห้าก็ไม่โดนครับ นัด อะไรครับนัดที่หกโดนเฉยเลยนะครับเก็บกระสุนก่อนนะครับเดี๋ยวมานัดที่เจ็ดครับนะครับ ต่อมาจะนัดสุดท้ายจะโดนเมกะทอนไหมครับ โดนมาสามนัดแล้วนะครับอย่างเจ๋งอะครับ โอ้โหนัดที่สี่ก็โดนครับสุดยอดจริงอะครับ จบแล้วนะครับอันนี้โดนไปสี่เป้าแล้วครับต่อมารีวอลนะครับชัก ใส่กระสุนนะครับอันนี้มีอยู่แปดนัดนะใส่แค่เจ็ดพอ สอง เดี๋ยวไปขอตั้งเป้าด้วยนะครับ ตอนนี้มีตัวปลดล็อกด้วยนะครับ เอามายิงกันเลยนะครับชัก เล็งนะเป้าที่หนึ่ง ไม่โดนครับ นัดที่สองครับ โดนกระจายครับ นัดที่สามครับ ไม่โดนครับ นัดที่สี่ครับ โอ้โหโดนครับ นัดที่ห้าครับ ไม่โดนครับนัดที่หกครับ โอ้ย นัดที่เจ็ดอันนี้เลือกได้ไหมครับไม่เอาเลย โอ้โหนัดที่เจ็ดนะครับ หมดแล้วครับ สรุปนะครับ ผมให้เสมอนะครับเพราะอันนี้ความรู้สึกก็อันนี้ความรู้สึกชอบมากกว่าครับแต่อันนี้มันให้แม่นนะครับเลยให้คะแนนเท่ากันนะครับให้เต็มสิบเท่ากันเลยนะครับอันนี้ผมชอบมันนะครับความรู้สึกมันยิงสบายยิงแดง อันนี้มันยิงแม่นไงครับมันยิงแม่นมากกว่าผมเลยให้มัน เต็มสิบนะครับอันนี้ก็ให้เต็มเพราะว่าความรู้สึกมันแยงดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาบอกกันตัวนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ให้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ให้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย